คราวนี้นักเรียนมาต่อเดี๋ยวครูเอาตัวเมื่อกี้อีกนิดหนึ่งนะลูกว่าจริงๆแล้วนักเรียนคิดได้สารพัดแบบนักเรียนอย่าไปกังวลว่าต้องคิดแบบครูอย่างสมมุติว่าใครเห็นตัวนี้แล้วเนี่ยไม่รู้เลยนะเรียนทำแบบนี้ก็ได้ลูกว่า ซัลเฟตแต่แต่หนูต้องรู้ซัลเฟตก่อนนะลูกเพราะมีหลักสามข้อนักเรียนไปจำให้ได้เรียนจะเรียนไฟฟ้าง่ายมากซัลเฟตเนี่ยลบสองถูกไหม ถ้าซัลเฟตลบสองก้อนนี้ก็ต้องบวกสองถูกไหมนี่คือเคยไปคิดแบบนี้ก็ได้นะลูกแล้วก็แยกมาคิดต่างหากว่า วี โอ ตรงนี้ต้องบวกสองแน่ๆเลยเพราะว่าซัลเฟตตัวเนี้ย มันลบสองครูไว้วงเล็บข้างนอกกันแล้วกันจะได้ไม่เกะกะถูกไหมลูกนักเรียนแยกอย่างนี้ก็ได้นะลูกพอแยกปั๊บนักเรียนคิดให้ได้ลบสองถูกไหมลูกอย่าคิดเป็นศูนย์ เข้าใจไหมอย่ารวมแล้วเป็นศูนย์เพราะถ้าลบสองกับบวกสองมันจะได้เป็นกลางไงลูก อ่ะทีนี้ O ลบสอง คูณกันเป็นลบแปดลบแปดก็บวกหกเห็นไหมลูกลบสองบวกหกได้เท่าเลยเห็นไหมลูก แล้วถ้าก้อนนี้ลบสองก้อนนี้ก็ต้องบวกสองถูกไหมคะถึงจะได้เป็นกลางครูก็บอกว่า O ต้องคิดก่อนอยู่แล้วเพราะ E N รองจากฟลูออรีนถูกไหม อ่า O ลบสอง ตอบสิลูกมันจะเป็นบวกสี่ถ้าสมมติว่าเออมันจะเป็นบวกสองถ้าตัวนี้เป็นบวก สี่ถูกไหม บวกสี่กับลบสองหักล้างกันได้บวกสองเห็นไหมลูกเห็นไหมมันก็ได้เป็นบวกสี่ลบสองเห็นไหม มันก็ได้นักเรียนคิดยังไงก็ได้อิสระนั่นอย่ากดแต่หลักนั่นต้องแม่นเท่านั้นเองนั่นคิดอีกแบบหนึ่งไม่ได้คิดแบบครูนั่นก็ได้แต่เมื่อกี้ครูไปเห็นปั๊บครูบอกซัลเฟตลบสองโอลบสองกลายเป็นลบสี่ลบสี่บวกสี่ ครูก็เช็คเช็คไปอีกกรณีหนึ่งเห็นไหม นั่นคิดได้ทุกแบบนะลูกอย่างสมมุติว่าครูเอาตัวนี้ให้นักเรียนดูตัวหนึ่งนะลูกอย่าง เค เอ็น โอ สาม ทุกคนดูนี้นะอย่างสมมุติว่านักเรียนไม่รู้นักเรียนก็หน้าหลังกลาง นักเรียนลองพูดสิลูกหน้าหลังกลางนักเรียนได้แน่หน้าบวก ลองสิลูกหน้าบวกหนึ่งเพราะอยู่หมู่หนึ่งหลังลบ สองกลายเป็นลบ หกลบหกกลางต้องบวก ห้าถูกไหมบวกก็หกลบก็หกถูกไหมลูกแต่อีกคนนึงกลับไปมองแบบนี้ว่า อันเนี้ยหนึ่งแต่ในเตะก็ต้องลบหนึ่งด้วยถูกไหมนักเรียนเข้าไปแบ่งปุ๊บอย่างเงี้ย ถูกไหมฮะเพราะนักเรียนไปจำหมู่หนึ่งได้นี่บวกหนึ่งอันนี้ต้องลบหนึ่งนะลบหนึ่งได้ก็มานั่งทดอย่างนี้ หรือคิดไว้ในใจก็ได้ลูกลบหนึ่งว่าโอลบสองนะคูณกันเป็นลบหกตรงนี้ต้องบวกห้าแน่หักล้างกันแล้วจะได้ลบหนึ่งมันก็จะได้ลบสองกับบวกห้าเท่ากันเห็นไหมลูก นี่จะทำแบบไหนก็ได้เห็นไหม เข้าใจไหมลูกอิสระมากแต่หลักสามข้อขอให้แม่นเท่านั้นเอง ผ่านนะลูกนะอ้าวถัดไปเลยลูกบรรทัดถัดไป บรรทัดที่สองบรรทัดที่สองเดี๋ยวครูใครจำหมู่ไม่ได้นักเรียนดูนี้นะลูกแต่หนูกลับไปแล้วไปจำนะลูก จำไม่ได้นิดเดียวลูกถ้าเน้นตั้งใจได้อยู่แล้ว บรรทัดที่สองลูกลองฝึกดู เล่นต้องดูก่อนใครที่ อี เอ็น สูงกว่าต้องติดลบ อ่าแล้วมันควรจะเป็นลบอะไรถ้าอยู่หมู่เจ็ดก็ลบหนึ่งลบสองลบสามอย่างเงี้ยมองเห็นใช่ไหมลูก นะเห็นนะถ้าไม่เห็นได้บอกนะลูก ลองดูลูกพยายาม เดี๋ยวไฟฟ้าจะเรียนง่ายมากถ้าหนูคล่องเลขออกซิเดชันอันที่สองแถวที่สองโอเคนะ เริ่มเฉลยพอเฉลยปุ๊บอันนี้ครูครูให้ดูก่อนนักเรียนก็หยุดเลยลูกทำแค่ไหนพอแค่นั้นแล้วก็ฟังครูมันก็อาจจะได้ความรู้เพิ่มจากตรงเนี้ยแล้วได้เอาความรู้ตรงนี้ไปแก้เรื่อยๆครูตัวครูจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ ใช่ไหมลูกอ้าวนักเรียนดู บนกระดานลูกตอบครูตอบทุกครั้งแล้วครูจะแก้ไขให้นักเรียนไปเรื่อยๆนักเรียนตอบสิลูกสองตัวนี้คิดใครก่อน ไม่เอา เอ เอส ไม่เอาไม่เอาไม่เรียกอย่างนั้นคิดอะไรก่อนลูก อาร์เซนิกถูกไหมอาร์เซนิกบางคนบอกไม่เอาไม่เอาอะซิติกเอา <laughs> อาร์เซนิกนะลูกสารหนูถูกไหม ถามว่ามันอยู่หมู่ห้าติดลบอะไรลูกติดลบสามหมู่เจ็ดลบหนึ่งหมู่หกลบสองหมู่ห้าลบสามเป็นระบบจะตาย ถูกไหมลูกติดลบสามถ้าตัวนี้ลบสามตัวนี้ก็บวกสามจบแล้วเห็นไหมลูก ไม่ยากต่อไปตัวนี้อ้าวตอบดีๆนะคิดใครก่อน แล้วแต่ความพอใจอีกที อะไรนะเฮ้ยเฮ้ยใครเอียนสูงมาใครเอียนรองจากฟลูออรีน ออกซิเจนนะลูกต้องคิดออกซิเจนก่อนแต่บังเอิญว่าเรียนคิดคลอรีนก่อนก็ไม่ผิดแต่บางกรณีอาจจะผิดได้ใช่ไหมตัวตัวแรกที่ครูเอ่อไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะถ้านั่นเป็นระบบยกเว้นนั่นเองคล่องแล้วนั่นจะดูออกไปเองแต่เอาระบบก่อนลูกช่วงแรกๆออกซิเจนลบสองคลอรีนลบอีก หนึ่ง กลายเป็นลบทั้งสิ้นเท่าไหร่ลูก ห้า อี เอ็น สูงทั้งคู่เห็นไหมลูก อี เอ็น สูงทั้งคู่เลยอันนี้ลบสาม กับอีกลบสอง กลายเป็นลบ ห้าลบห้าบวกห้าทันที อยู่หมู่ห้าบวกห้านี่เป๊ะอยู่แล้ว ดูออกไปลูกเสร็จแล้วพอมาดูตัวนี้นักเรียนดูนะลูกถ้ามันก็นักเรียนตอบซิเอออันนี้เจอหลายรอบแล้วคิดใครก่อนลูก O หรือไฮโดรเจน อะไรนะลูกไฮโดรเจนนะ ไฮโดรเจนไฮโดรเจนตัวละบวกหนึ่ง ตัวนี้ก็บวกหนึ่งคิดให้หมด ไฮโดรเจนรวมทั้งสิ้นก็จะกลายเป็นบวกสี่ ถูกไหมลูก บวกสี่แล้วลองถัดไปก็ต้องออกซิเจนออกซิเจนลบสอง บวกไปแล้วสี่แต่พึ่งลบสองยังไม่เป็นศูนย์ ฮะ นี่คาร์บอนเหรอ อ๋อพิมพ์ผิดลูกพิมพ์ผิดแต่ของครูเนี่ยถูก ไหนอ่ะ ตัวไหนตัวไหนตัวนี้เหรอ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวขอสำรวจตรวจตัวนี้ก่อน อ๋อเป็น O เข้าไปพิมพ์ผิดแต่ครูพิมพ์ถูกลูก ต้นฉบับถูก ต้นฉบับถูกนะแต่ผิดไม่เป็นไรเอานั่นเองเป็นแล้วมันเป็น C แล้วมันจะเป็นธาตุอะไรอะลูกอันนี้คือเมทานอลเห็นไหม เมทานอลเป็น O เสียลูกเอาเป็น O เสียอันนี้ยกยกประโยชน์ให้ จำเลยนะอ้าว อันนี้อันนี้ถือว่าหนูไม่ผิดนะลูกเป็นเป็น O เสียลูกแก้เป็น O เสียเพราะว่าเมื่อกี้ครูไม่มีต้นฉบับอันนี้ครูไม่มี เราก็เกรงใจนะเนื่องจากว่าเขาทำเร็วมากเหมือนกัน นะต้องทำเร็วมากตอนนี้อ้าวตอนนี้เป็น O นะลูกแก้นะเพราะฉะนั้นไฮโดรเจนเนี่ยบวกสี่ถูกไหมลูกแล้วก็ลบสองตรงนี้ก็ต้องลบสองมาลบก็สี่บวกก็สี่ศูนย์พอดี ทันนะลูก แล้วนักเรียนเวลาเงี้ยนักเรียนทำง่ายๆลูกถ้าสมมติ C มันเยอะมากๆไฮโดรเจนเยอะมากๆหนูกองไว้ที่เดียวกันเสียเนี่ยอย่างสมมติตอนนี้เป็น C H สี่ O อย่างนี้ก็ได้ลูก ถูกไหมเอาลงอ๋อบวกหนึ่งสี่ตัวบวกสี่เพราะไฮโดรเจนมันสี่ตัวเห็นไหมลูกแล้ว O มันลบสองเห็นไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องลบสองด้วยลบก็สี่ บวกก็สี่เห็นไหมลูกหนูกระจุกไว้ที่เดียวกันก็ได้เพราะตัวท้ายๆจะเป็นตัวใหญ่มากแต่ทำแบบนี้นั่นกระจุกไว้ถ้ากระจัดกระจายจะดูยากกว่า โอเคนะอย่างสมมติครูเอาเพิ่มอีกตัวนึงนะลูกอะซิติกไหนลองเขียนอะซิติกที่สูตรว่าอะไร C อะไรลูก C H สาม C O O H กระจายเห็นไหมลูกถ้ากระจายนั่นเนี่ยรวมทันที รวมนะ C สองตัว C สองตัว ไฮโดรเจนทั้งหมดกี่ตัวลูกสี่ตัว และ O อีกกี่ตัวลูกสองตัวนั่นจะดูง่ายทันทีลูกถูกไหม เราก็คิดไฮโดรเจนก่อน บวกทั้งสิ้นสี่ถูกไหม ลบทั้งสิ้น สี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้บวกก็สี่ลบก็สี่แต่รวมแล้วต้องเป็นศูนย์ตรงนี้ต้องเป็นศูนย์เลย หรือเรื่องไหมลูกแต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกนะว่า C ตัวละเท่าไหร่เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ตอนท้ายๆจะมีนี่กระจุกเลยฮะถ้าเป็นอย่างนี้ ดูเรื่องไหมลูกกระจุกตัวไว้ด้วยด้วยกันเอาละถ้าใครคิดตัวนี้ได้จะดีมากถามว่าเหล็กตัวนี้คำนวณออกมาแล้วมีค่าเท่าไหร่ นักเรียนบอกว่าทั้งสองตัวหนูไม่รู้หนูไม่รู้ถ้านักเรียนไม่รู้สองตัวมีปัญหาติดที่ข้อสอบเอ็นนะอันนี้ ถ้าสองตัวไม่ครูถามนักเรียนนิดนึงว่าตัวเนี้ย ซี โอ ตัวนี้ฟังให้ดีนะ ซี โอ ตัวนี้คือโคบอลต์ หรือคาร์บอนมอนอกไซด์ คาร์บอนมอนอกไซด์แน่เพราะถ้าโคบอลต์ต้อง ซี โอ ตัวเล็กเพราะการเขียนเคมีทุกตัวตัวแรกใหญ่ตัวที่สองต้องเล็กหมดเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ช่วยตอบซิเวลาเล่นเขียนก๊าซคาร์บอนไซด์นักเรียนเขียนประจุไหม ไม่ฮะนั่นไม่เคยเขียนประจุเลยนักเรียนเขียนก๊าซคาร์บอนไซด์นั่นก็เขียนอย่างนี้มอนอกไซด์ก็เขียนอย่างนี้แสดงว่ารวมแล้วเป็นศูนย์ ถูกไหมนี่คือครูไม่บอกแต่ครูดูการตัดสินใจนักเรียนแต่ถ้าเรียนตัดสินใจพลาดนักเรียนจะเป็นบทเรียนไงลูกหนูจะจำทันทีบอกเออใช่ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นี่นะศูนย์ ต่อให้ห้าชุดคูณเข้าไปมันก็ศูนย์ สุดท้ายเหล็กตัวนี้ก็เลยเป็นศูนย์ ตอบศูนย์นะลูกใครตอบศูนย์ยกมือสิ หายไปเลยเป็นศูนย์จริงๆ เห็นไหมนี่ข้อสอบเอ็นนะลูกเพราะเราเราแต่จริงๆแล้วทำไมนักเรียนตอบครูได้ล่ะลูก ถูกไหมนักเรียนตอบครูได้ต้องเอาปัญหาตัวนี้นึกออกไหมทำไมนักเรียนเป็นคนตอบครูเองว่าเป็นศูนย์ถูกไหมนักเรียนบอกแต่นักเรียนไม่ได้ไปคิดไม่ได้แก้ปัญหาตรงนั้น โอเคนะทีนี้ดูตรงนี้ ฟังนะลูก ศูนย์ครูกำลังจะแสดงให้ดูว่ามันหักกันยังไงถึงได้ศูนย์ถ้าเขาถามทีละตัวเขาเกิดขีดเส้นใต้ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็ถามว่าเท่าไหร่ นักเรียนก็ต้องเอาสองตัวนี้ครูเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นักเรียนตอบได้ คิดใครก่อนลูก ออกซิเจน ออกซิเจนลบอะไรลูกลบสองถ้าลบสองมันจะเป็นศูนย์ก็ต่อเมื่อตอนนี้เป็นบวก สองเนี่ยลบสองบวกสองนะถึงศูนย์เราไปโชว์ให้เห็นได้ทีหลัง แต่เวลานักเรียนคิดนักเรียนไม่ต้องไปลงรายละเอียดก่อนก็ได้ลูกหนูมองหยาบๆกว้างๆแล้วมันจะง่ายจำให้ดีนะนักเรียนจะเอาไปใช้ในห้องเรียนเยอะสุดๆถ้าเลขออกซิเดชันได้ก็สบายแล้ว ถูกไหมเหมือนกูมาปูเลขออกซิเดชันไปให้ก่อนเลยเสร็จแล้วมาดูตัวนี้ดูตัวนี้อันนี้ครูเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันว่าตอบได้ใครคิดก่อนเออคิดตัวไหนก่อน ออกซิเจนถูกไหมลูกโลหะไว้ทีหลังเลยออกซิเจนลบอะไรลูกลบสองกลายเป็นลบ แปดลบแปดตัวนี้ก็ต้องบวกแปดแต่มันสามตัวก็ต้องบวก แปดส่วนสามค้างไว้อย่างนี้เลย ถูกไหมบวกแปดส่วนสามจริงๆแล้วบวกแปดส่วนสามเนี่ยมันมาจากไหนท่านได้ไปดูรายละเอียดของมันมันจะมาจากตรงนี้ลูกแต่ได้ไม่ต้องไปสนใจรายละเอียดลูกเอาไปใส่ส่วนได้เลย มันมาจาก เอฟ อี โอ ไม่ต้องไปใส่ใจก็ได้นะลูก เป็น เอฟ อี สอง โอ สาม จริงๆมันมาจากอันนี้ นักเรียนดูสิคะ เอฟ อี สามตัว เอฟ อี สามตัวเห็นไหมลูก ใช่ไหมแล้ว โอ ตัวนี้ก็สี่ตัวเห็นไหม แล้วก็ออกซิเจนตัวนี้ลบสองตัวนี้บวกสองก็จะเป็นศูนย์ แล้วออกซิเจนตัวนี้ลบสองกลายเป็นลบหกตัวนี้ก็บวกสาม ถูกไหมกลายเป็นบวกหกแล้วนักเรียนดูนะว่าเมื่อก่อนนะตอนตอนที่ครูเรียนตอนเด็กๆนะอาจารย์อ่านตัวนี้ว่าไอออนทู three ออกไซด์ ทู ที ครูก็อะไร ทู ที มาจากไหนจริงๆไอออน ทู คือตัวนี้ ไอออน ทรี คือตัวนี้ถูกไหมลูกอาจารย์อ่านไอออน ทู ที ออกไซด์ครูบอกอ๋อรู้แล้ว แปดหารสามมันได้สองกว่าๆเพราะฉะนั้นมันอยู่ตรงกลางพอดีก็อ่าน ทู ที กันแล้วกัน ครูก็เลยไปคือคือคือไม่ได้เข้าใจแต่อ๋ออ๋ออยู่กลางๆจริงๆมันมาจากสองตัวนี้ถูกไหมแต่นักเรียนไม่รู้ไม่เป็นไรเราคิดเป็นเศษส่วนเวลานักเรียนคิดเลขออกซิเดชันเรื่องไฟฟ้าเคมีนักเรียนคิดเป็นจุดสนิยมแบบนี้หมดเลยเดี๋ยวเราจะรู้เลขเพิ่มเลขลดเลขเพิ่มเลขลดจากตัวนี้ไม่ต้องมาดูว่ามาจากตัวไหนไม่ต้องลงรายละเอียด เข้าใจไหมลูกไหนนักเรียนลองทำชุดถัดไปลูกชุดถัดไปทีนี้แกทำให้ดีนะ แก้ตัวตัวนี้พยายามเอาหน้าหลังกลางหน้าหลังกลางแล้วได้หมดเลยแถวเนี้ย หน้าหลังกลางลูกใครจำไม่ได้ดูได้อีกแล้ว แล้วถามว่า เราจะไปดูทำไมใช่ไหมเราท่องคืนเดียวเราก็ได้แล้วลูกจริงๆครูเชื่อ แต่ถ้าเรียนไม่ท่องต่อให้อีกสิบปีนั่นเองก็ไม่ได้ ถูกไหมลูกลิเธียมโซเดียมโพแทสเซียมแป๊บเดียว อ้าวหน้าหลังกลางเลยนะลูก เพราะต้องเอาไปใช้แหละสิ ใช่ไหม หน้าหลังกลางอ่ะหนูดูตรงนั้นเลยลูกมันจะเป็น ล็อกอยู่เห็นไหม หรือว่าถ้าเรียนกลับไปแล้วเรียนไปฝึกอย่างนี้นะลูกนั่นเรียนไม่ได้ท่องแล้วมันจะเริ่มชินเองอ๋อออกซิเจนรอบสองออกซิเจนรอบสองมันเจอบ่อยไงลูกแป๊บเดียวเลยค่ะ เอาละ เฉลยนะลูก อ้าว พร้อมทีนี้เงยหน้า ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเงยหน้าลูกเพราะว่าถ้าใครทำเร็วเดี๋ยวมันก็เร็วอยู่แล้วลูกตรงนี้มาดูตรงนี้ ตอบครูนะลูกช่วยกัน นักเรียนดูนะถ้าเห็นเป็นลักษณะนี้หน้าหลังกลางเพราะหน้าเอียนจะต่ำ หลังเอียนจะสูงกลางก็จะไว้กลางๆ เขาใช่มันจะเป็นลักษณะนี้หน้าหลังกลางเห็นไหมหน้าหลังกลางหน้าหลังกลางเห็นไหมลูกหนูจะเห็น step ของมันต่อไปแต่หน้าเป็นอนุมูลกลุ่มก็ไม่เป็นไรเพราะแอมโมเนียมบวกหนึ่งเรารู้ไง หน้าทั้งก้อนหลังและกลาง หน้าหลังกลางเห็นไหมลูก คุณจะพยายามวางไว้เป็น step แล้วต่อไปไปเจอแบบนี้นั่นก็จะได้เลยอ้าวหนูตอบเลยนะลองตอบเร็วๆแล้วอยากก้มแล้วตอบครูอยากให้เรียนได้สองรอบนึกออกไหมลูกผิดยังไงช่างมันอ้าวหน้าบวก หนึ่งอยู่หมู่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นบวกสามลบ หนึ่งเป็นลบ หกตรงกลางต้องบวก สามโอเคดีมาก ถูกไหมลูก นะบวกทั้งสิ้นหกลบก็หกเห็นไหมเป็นให้เป็นศูนย์ให้ได้อ่ะหน้าหลังกลางหน้าบวกหนึ่งเพราะโซเดียมอยู่หนึ่งบวกหนึ่งสองตัวบวกสองเก็บไว้ในใจก่อนหลังลบ สองเป็นลบ แปดลบแปดตรงกลางต้องบวกหก ถูกไหมบวกหก บวกหกบวกอีกสองบวกแปดลบแปดพอดีอย่าก้มนะอย่าก้มแล้วตอบลูกเงยหน้าแล้วตอบเราลองดูว่าเราตอบทันเพื่อนไหม เข้าใจไหมลูกถ้าหนูก้มแล้วตอบหนูไม่ได้ความรู้ใหม่เลยนะได้ความรู้ให้คล่องนิดนึงอ่ะแคลเซียมจำได้ไหมอยู่หมู่อะไรลูกหมู่สองหมู่สองก็บวกสองเฮ้ยไม่ได้ยากเลยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมันจะยากอะไรอะลูก ถูกไหมยกเว้นเราไม่ได้จำเองเราถึงคิดว่ามันยากเพราะนั่นเลยไม่รักมันนะฮะมันก็เลยไม่รักเรา ถูกไหม ใช่ไหมลูกคุณหนูไม่รักเขาจริงๆแล้วเขาเป็นเป็นเรื่องที่ครูบอกว่าครูเนี่ยหลงไหลมากกับเคมี จริงๆเพราะอะไรอะเพราะเพราะมีความรู้สึกพอเราจำได้มันก็คือเป็นระบบและเป็นเหตุเป็นผลหมดนะฮะ ใช่ไหมลูกอ้าวดูตรงนี้ หน้าหลังกลางนะหน้าหน้าบวก สองเพราะอยู่หมู่สองก็บวกสองอยู่หมู่สามก็บวกสามไม่ได้ยากเลยถูกไหมหนึ่งสองสามเองถ้ามันเป็นร้อยหมู่โอเคครูคงไม่เรียนเคมีแน่ ถูกไหมมันคงโอเข็ดเลยเพราะครูไม่ชอบอะไรที่ต้องท่องท่อง หน้าบวกสองหลังลบสองเป็นลบ หกลบหกตรงนี้ต้องบวกสี่ ถูกไหมลูกนั่นอย่าก้มนะแล้วก็ตอบเพราะเนี่ยเห็นไหมบวกก็หกลบก็หกมาดูตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเอาก้อนนี้ออกก่อนสิลูกแต่หนูคิดไว้ในใจว่าบวกหนึ่งไม่ใช่แอมโมเนียนะแอมโมเนียมบวกหนึ่งถูกไหมลูก บวกหนึ่งนะมองนี่บวกหนึ่งนะจำให้ดีเพราะมันชุดเดียวถ้ามันสองชุดก็บวกสองแต่สามชุดมันเป็นชุดๆอย่างเงี้ยถือว่าเป็นก้อนๆถูกไหมลูกมันก้อนเดียวถูกไหม เออหน้าบวกหนึ่งหลังลบ สองเป็นลบ หกตรงกลางต้องบวก ห้าดีมากบวกห้าตัวนี้บวกหนึ่งพอบวกหนึ่งนั่นมาคิดแยกต่างหากเลยนั่นเลยไม่ต้องมานั่งเขียนงี้ก็ได้ เอ็น เอช ซี ทั้งหมดบวกหนึ่งถ้าเราจะทดอย่างนี้ก็ได้ลูก เออตัวนี้ตัวละบวกหนึ่งนะสี่ตัวบวกสี่บวกสี่ตัวนี้ก็ติดลบสามถูกไหมลูกหรือถ้าในคิดในใจว่าเฮ้ยไม่ต้องมานั่งทดอย่างนี้แล้ว ทั้งหมดบวกหนึ่งนะ ไฮโดรเจนตัวละบวกหนึ่งเป็นบวกสี่ติดลบสามและจะได้บวกหนึ่งตามที่เราคิดไว้ก็ได้ ไม่ต้องมานั่งแยกอย่างนี้ดูออกไหมลูกได้แล้ว หน้าหลังกลางต่อนะ อย่าก้มนะลูกหน้าบวกหนึ่งเป็นบวกสองทดไว้ในใจหลังลบสองเป็นลบสิบสี่ ลบสิบสี่ตรงกลางต้องเหลือแค่บวก บวกสิบสองบวกสิบสองสองตัวตัวละบวก หก ถูกไหม ใช่ไหมลูกตรงนี้บวกสองตรงนี้บวกสิบสอง ตัวนี้ก็เป็นบวกสิบสี่หลังก็เป็นลบสิบสี่ ถูกไหมลูก K อะไรอีกฮะ เค สามอีกแล้วแก้เป็น เค สองลูก เนาะแก้เป็น เค สองลูกไม่เป็นไรคุณ อ๋อไปใส่เป็น เค สาม นักเรียน K ต้องเป็น เค สอง แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไดโครเมตเนี่ยฮะมันลบสองเพราะฉะนั้นยังไงมันเขียนสูตรมันต้องไขว้ สองไป นึกออกไหมลูกอ่าโอเคนะตรงนี้ครูให้ปกติแล้วครูจะพิมพ์ให้เลยแต่ของครูเนี่ยพิมพ์ถูกนะแต่ในหนังสือเมื่อกี้ครูลืมไปนึกว่าเขาพิมพ์ถูกก็เลยพิมพ์ผิดอยู่หลายจุดแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ทีเดียวนะอ่าโอเคถัดไปลูกถัดไปแถวถัดไปเดี๋ยวครูจะตรวจก่อนนะอ่านักเรียน ชุดถัดไปหน้าหลังกลางนักเรียนดูนี้ลูกดูตรงนี้นะ หน้าหลังกลางแต่มันเป็นก้อนนักเรียนดูตรงนี้ก่อนนะลูกแล้วเดี๋ยวจะทำได้หน้าหลังกลางถูกไหมลูก หน้าหลังกลางแต่หลังมันแค่เป็นก้อนเท่านั้นเอง ทำแบบเมื่อกี้เลยหน้าหลังกลางนั่นคงจำจำได้ว่าซัลเฟตมันลบสองสองตัวก็ลบสี่อย่างเงี้ยนึกออกไหมลูกหนูมองเป็นก้อนๆไว้ รู้เรื่องไหมหน้าหลังกลางอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครูถามว่ามีธาตุ transition บางตัว ธาตุ transition บางตัวเลขออกซิเดชันเป็นค่าเดียวเท่านั้นใครจำได้ว่ามีอะไรบ้าง silver บวกหนึ่งตลอดกาลหนูไปเขียนเป็นข้อที่สิบไว้เสียลูกนั่นเองครูให้มีเก้าข้อใช่ไหมฮะหนูไปเติมเป็นข้อที่สิบเสียลูกข้อที่สิบเลย เขียนว่า ข้อที่สิบนั้นนั่นมีอยู่เก้าข้อถูกไหมลูกหนูเขียนเป็นข้อที่สิบนี่ข้อพิเศษเลยเขียนว่าธาตุ transition บางชนิด